ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าผม Banzai นะฮะ ตอนนี้อยู่ในเกม Luna Fishing Garden ใน part ที่สี่นะครับผม จากความเดิมตอนที่แล้วนะครับ เราได้ไปทำพวก sub quest ต่างๆ ก็เสร็จไปหลาย quest อยู่ แล้วก็ได้พบเพื่อนใหม่อีกคนหนึ่งก็คือเป็นปลาคาร์ฟยักษ์ที่ชื่อว่าแซมนะครับผม เราได้ทำ quest ของแซมจนได้เขาเรียกว่าอะไร ลูกโป่งที่ใช้ในการบินข้ามเกาะมานะฮะ ก็สะดวกสบายขึ้นเยอะ ป่ะลุยต่อ อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราต้องไปสำรวจเขาเรียกว่าอะไรนะ เมล็ดพันธุ์ที่ขึ้นตามเกาะต่างๆนะครับผม ซึ่งน่าจะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่เกี่ยวกับไกอาซึ่งเป็นการเดียนผู้พิทักษ์ของที่นี่ละมั้ง ป่ะ ตรงไหนนะนี่ไง แต่ตรงนี้เราสำรวจแล้วใช่ปะโอเคสำรวจแล้วแฮะ เราต้องไปที่ไหนอีก ตรงนี้ปิดแล้วแฮะ อืม เออ แล้วเรามี quest อันนั้นด้วยดีกว่า เก็บองุ่นห้าผลนะครับผม เรามีบอลลูนแล้ว แต่เราก็ยังใช้เรืออยู่ดี เคยชินนะดิ ไหนองุ่น อ่า อยู่ตรงนี้ แป๊บๆก็น่าจะเสร็จละ องุ่นหนึ่ง องุ่นสอง องุ่นสามกระเป๋าเต็มยัง โอ้ เหลือเฟือ เก็บไปไทม์อันนี้ผลอะไรก็ยังไม่ทราบแน่นะ สีเหลืองๆเนี่ย ไม่ใช่สีเหลืองสีแดง แล้วฝั่งซ้ายมีอะไรให้สำรวจอีกปะอืมมี quest อีกเหรอเดี๋ยวสิ อะไรนะ พวกเมล็ดพันธุ์นั้นเหลืออยู่นิดเดียวเองเหรอ ช่างโชคร้ายอะไรอย่างนี้ หนึ่งเดียวบนดินแดนแห่งนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ใช้ในการเชื่อมต่อระหว่างไกอากับเมล็ดพันธุ์นะนะ The Gardener เธอน่าจะเป็นกุญแจสำคัญในการแก้ไขปริศนาครั้งนี้ แล้วก็ช่วยเหลือเธอกลับบ้านได้นะ อืม มี quest อีก Return when anything you have โอเค และอีกอันหนึ่งโตพอดี เก็บให้หมด จริงเงินเราเฟ้อเกินไปอ่ะ จนขี้เกียจขายของนะตอนเนี้ย ขายไปก็ไม่เท่า capybara เก็บให้นะครับผม รอดูว่าจะมีให้ใช้ตังค์มากกว่านี้หรือเปล่าในอนาคต มา ของครบแล้วครับ มันช่างหวาน จุยซี่ แล้วก็ fruity มากเลยนะเนี่ย ขอบคุณนะแคสซี่ ตอนนี้ฉันรู้สึกเหมือนไกอานั้นมาปลอบประโยนฉันด้วยตัวเองเลยละ เอานี่ไป นี่สำหรับเธอ บอลลูนเร็วขึ้นอีกอ่ะ พี่จะเอาเร็วถึงไหนเนี่ย อืม ฉันคงต้องพูดอย่างนี้นะ เธอนั้นมีดวงตาที่เฉียบแหลมมากในการคัดสรรคุณภาพของสินค้า บางทีในอนาคตเธออาจจะเป็นพ่อค้าก็ได้นะ แค่นี้เหรอ อ้าว แล้วไงต่อ หรือเราต้องไปซ่อมพระพาคารวะ ไม่เคยออกเสียงถูกเลยมะ ขายของก่อนเคลียร์เป๋า เซล อู้ อันร้อยยี่สิบเลยนะ ไอ้ผลแดงๆเมื่อกี้ โคตรเอา แล้วก็เจลลี่บีนไม่มี quest ให้อีกแล้วอะเธอเอ๋ย เศร้าเลย อ๋อ หรือเราต้องเปิดประภาคารอีกรอบ มีตังค์หมื่นกว่า โอ้โห โอเค ชิล พันสองเอง ตอนนี้เรามีตังค์เอ้ย มีตัวละครใหม่ด้วยว่ะ เมื่อกี้นี้เป็นตุ๊กแกปะ ตอนนี้มีเรามีตังค์แบบ ใช้จ่ายได้ไม่มีวันหมดอะดูดิเก้าพัน ไป เปิด map ละ เดี๋ยวเดี๋ยว เปิด map ก็น่าจะเปิดบ่อใหม่ใช่ไหมบ่อตกปลา เดี๋ยวลองย้อนกลับไปดูเจลลี่บีนก่อน เผื่อมี quest ให้ นี่ไง คิดถึงมากเจลลี่บีน ไม่ได้คุยกันนาน สวัสดีครับ เจลลี่บีน fishing tour ห้า ห้าหรือสี่ สี่นี่ว่ะ เอาละไอ้หนู อันนี้จะเป็นบททดสอบที่จะแยกระหว่างพวกปลาซิวปลาสร้อยกับคนที่แข็งแกร่งจริงๆ ฉันอยากให้เธอตกสองเบต้าแล้วก็สองปลาคาร์ฟให้หน่อยแล้วนะ ฉันรู้ว่าเธอนั้นเปิดเส้นทางไปที่น่านน้ำนั้นเรียบร้อยแล้ว เธอน่าจะไม่มีปัญหาอะไร สองเบต้าก็คือปลากัด อืม ไป ตกปลากัดกันดีกว่า เรื่องตังเราไม่ต้องใส่ใจแล้ว ชิวๆ ให้พี่คาปิบาร่านั้นเก็บตังค์ให้เรา บ่อนี้ปะ อ่า บ่อนี้ต้องตก ปลากัดสองตัว แล้วเราไม่ใช้บอลลูนสักทีนะ อุตส่าห์ได้มา อ่า เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อย ฮึบ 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 เอ็กโซลอต อยากได้เบต้าน่ะ จริงๆ น่าจะเลี้ยงสัตว์ได้นะ น่าเลี้ยงมากเลย เอ็กโซลอตอ่ะ น่ารัก อันนี้ขึ้นลงเบต้าปะ ใช่แหละ อ้าว black bass เฉยโถเอ๋ย ขอเบต้า อันนี้อาจจะใช่ป่ะ ขึ้นลงเร็วอย่างนี้ ฮึบ ฮึบ แต่เบ็ดเรา โอ พี มากเลยดิเพื่อน โทษที อ่า หนึ่งตัว โอเค กดผิด กดขึ้นเฉย มาครับ มาครับ อันนี้ black bass ปะ ขึ้นลงช้าๆเงี้ย อ่า ใช่ ถ้าเป็นปลากัดจะขึ้นลงเร็วมากนะครับผม เฮ้ย ตัวนี้ดิ้นว่ะ ตัวอะไรวะเนี่ย อ่ะ ปลาไหล อีกตัวเดียว ขอหน่อย โอเค อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ตัวอะไรวะ เอ็กซ์ลอต โอ้ย ใจเย็นลูก นิ่งๆลูก ก็ยังตรงติงเหมือนเดิมนะ ถึงเราจะอัปเกรดเด็ดมา อีกตัวเดียว ขอหน่อย อันนี้ก็ไม่ใช่ ตัวเดียวเอง โอกาส drop มันน้อยอ่ะ อันนี้ไงมาละ ขึ้นลง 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 โอเค ครบถ้วน ต่อไปเป็นปลาคาร์ฟซึ่ง สันนิษฐานว่าน่าจะอยู่บ่อต่อต่อไปที่เราไปเปิด map มานะครับผม อ่ะ อันนี้คนใหม่ ไหนดูซิเขาคือใคร สวัสดีครับ กูสตาฟสะพานที่คำนวณมาอย่างไม่ดีของฉันนั้น ถูกพายุนั้นทำลายหมดเลย หยาบคายอะไรอย่างนี้ สะพานนั้นคือศิลปะ มีใครเกลียดศิลปะมากถึงขนาดทำลายมันทิ้งบ้างล่ะ พายุงั้นเหรอ ไม่ใช่หรอก ฉันเชื่อใจในพายุ เออ น่าจะเป็นพายุที่ทำลายสะพานพี่นะครับ โอ้ แล้วก็ใช่ สวัสดี อันนี้สะพานของฉัน สะพานของฉันที่จะข้ามไปที่สวนข้างนอกนั่น ตอนนี้เราต้องสร้างมันใหม่อีกครั้งหนึ่งอะนะ การที่จะสร้างสะพานใหม่ได้เราต้องใช้แผ่นไม้ แผ่นไม้มากเลยล่ะ แล้วก็ปลาด้วย เพื่อฟื้นฟูพลังกายของฉัน เอ้า อย่ามัวแต่ยืนบื้ออยู่สิ แต่คนนี้ช่างไม้นั้นต้องการทำงานนะ ช่างไม้ timber อ่ะ เราต้องไปเดี๋ยวนะ ต้องไปเก็บ timber จากลัง ลังไหน โอ้ ปลดล็อกใหม่เหรอ อ๋อ ช่วยในการเก็บ timber เฮ้ย น่ารักอ่ะ ดูดิ มีทาคาฮิ nest มอพ็อก nest กีวี nest แล้วก็คี nest คี nest คนนี้ช่วยเก็บผลไม้จากบนต้นได้ด้วย อ๋อ ในนั้นจะมี Capybara ช่วยเก็บ ส่วนบนบกจะมีคีเนสช่วยเก็บนะครับผม ส่วนพวกนี้ ผลิต ไม้ให้ โอเค ผลิตหนึ่ง ผลิตสอง ผลิตสาม รับเรื่องเลย เฮ้ย เราจะไม่ได้สร้าง เราไม่ได้จะสร้างตรงนี้ เราไป สร้างแก๊งนกที่ไหนดี มีเกาะอีกปะ นี่ไงบ่อใหม่ โอเค เดี๋ยวมานั่ง ตรงนี้ก็ได้ปะ เก็บกิ่งไม้ แต่ขึ้นไม่ได้ดิ น่าจะต้องใช้บอลลูนขึ้นไป เอาเป็นว่าเราไปเคลียร์พื้นที่เก่าแล้วกันนะ แล้วก็เนี่ย ตรงเนี้ย แล้วก็เลี้ยงนกกันดีกว่า let's go ขายทิ้งครับผม ของครับ ขายนี้ทิ้งด้วย บนบกครับ บนบก บนบก โอเค ของครับ เล็งยากเหมือนกันนะ ในการจะลบเนี่ย ขึ้นไป ของครับ อีกต้นหนึ่ง สวย แล้วก็ได้เวลาเลี้ยงนก เราสแปมไปตัวนี้ได้เลยนะ แต่เราจะเอาแบบ รวมๆแล้วกันนะ ทาคาฮิเนส น่ารักจังเลยดูดิ ตัวอ้วนเชีย แล้วก็น่ากินเหมือนกันนะ หิวเฉย มา ช่วยเก็บกิ่งไม้ให้หน่อยนะครับ ไม่รู้ว่าใช้กิ่งกิ่งไม้กี่อันนะเมื่อกี้เนี่ย แต่สร้างไว้ก่อน แล้วก็กีวีหน่อย กีวีตรงนี้ได้ กีวีอีกอันหนึ่งได้อีกไหม ไม่ได้ละ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้มันสมดุลดีกว่า ลบอันนี้แล้วก็เอากีวีแทน เพื่อความน่ารัก น่ารักจังเลยดูอาร์ตดิ กกไข่ด้วย ไม้สิบหกอันแล้ว เราสร้างสวนนกเพิ่มดีกว่า ไปเดี๋ยวนะ ไปที่ดินแดนของกูสตาฟแล้วก็ใช้บอลลูนข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง มา ข้ามได้ใช่ปะหรือไม่ได้วะ เอ้ย ข้ามได้ เดี๋ยวนะ อันนี้ใครอะอะไรอยู่ข้างในอะหมีอะไม่แน่ใจแฮะ แต่ยังทำอะไรไม่ได้ โอเค เคลียร์ตรงนี้ แล้วก็สร้างนกเพิ่ม อันนี้เราจะสร้างเป็นทาคาฮิหมดเลยนะครับผม เพื่อความเร็วในการผลิต ทาคาฮิ ทาคาฮิ น้องนกน้อย น่ารัก เดินปุ๊กปุ๊กอยู่ ไป แล้วก็ได้เวลาตกปลารอเขาผลิตกิ่งไม้ให้เรานะครับผม ไม่รู้ว่าใช้เท่าไหร่ เดี๋ยวดูสิ ใช้กี่อันอะห้าสิบ สร้างได้แล้วนี่ อ่า ใช่ เจ้าพวกแผ่นไม้พวกนี้แหละ ตอนนี้ได้เวลาที่สุดยอดคราฟแมนจะทำงานแล้ว สร้างสะพานให้เสร็จ อ้าว อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ พี่วิ่งออกมาอย่างนี้เลยล่ะ เป็นหนูนะครับผม ไม่ใช่หมี นี่มัน perfect มาก เหมือนกับได้สรรสร้างสะพานใหม่อีกครั้งเลย กุสตาฟคนนี้ช่างเป็นอัจฉริยะจริงๆ แล้วก็ดูสิ เจ้าคนสวน สะพานนี่ทำให้สาวน้อยคนนั้นข้ามมาได้แล้ว หืม คุณเป็นใคร ชื่อว่าป๊อปปี้ โอ้ดูดูเสียงน่ารักมากเลย เสียงเทคอะโอ้สวัสดี ฉันชื่อป๊อปปี้ เอ่อ คุณคนสวน ขอบคุณที่ช่วยกุสตาฟในการสร้างสะพานนั้นนะ ตอนนี้ฉันกำลังคิดอยู่ว่า ฉันจะไม่ได้ออกจากดินแดนของฉันซะแล้ว โอ้ ไม่นะ นี่มันแย่มาก พวกเมล็ดพันธุ์ต่างๆนั้น เจ้าพายุนั้นเปลี่ยนให้กลับกลายเป็นเมล็ดอีกครั้ง ไม่ใช่สิ ต้องเปลี่ยนกลับมาเป็นต้นอ่อนอีกครั้งโอเคไกอานั้นผูกพันกับพวกมันมากพวกมันไม่เคยถูกทำลายมาก่อนแต่ว่าครั้งนี้มัน ฉันควรจะปกป้องพวกมันสิแต่ว่าฉันไม่สามารถทำได้ได้โปรดหญิงสาวผู้ใจดีเธอช่วยพาฉันไปที่แต่ละดินแดนที่มีเมล็ดต้นอ่อนได้หรือเปล่าฉันไม่สามารถว่ายน้ำได้นะแล้วก็ฉันกลัวที่จะขึ้นไปบนบอลลูนด้วย โอเคต้องพาน้องกลับไปดูพวกต้นอ่อนต่างๆนะครับผมผมก็แปลสลับระหว่างต้นอ่อนกับเมล็ดพันธุ์นู่นนี่นั่นไปหมด <laughs> แต่ว่าก่อนไปขอตกปลาก่อนแล้วกันนะ มา ขึ้นลงอือหือเฮ้ย หลอดลดเร็วมากเลยเว้ย แต่ขึ้นลงปกติเลยนะอันเนี้ย แต่หลอดแม่งลดหวบเลยถ้าพลาดอ่ะ ไหนดูสิ โอ้ย แล้วแบบว่า หลอดยาวด้วยนะ อุ้ย ปลาพระอาทิตย์ ตัวบัลเริ่ม เราต้องการปลาคาร์ฟใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอันนี้อะไร อันนี้ขึ้นลงปกติเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพี่ดีดอะไรเนี่ย โอเคเราชะลอมันนะครับผมตอนมันดีด โอ้ยนี่ นี่ก็ดีดจังเลย อ่ะชะลอชะลอชะลอ รอมันเหนื่อย เฮ้ยตัวนี้ยากมากเลยว่ะดูดิ ชะลอชะลอชะลอ พอมันนิ่งค่อยขึ้นไปโอเค แซลมอน แต่เราอยากได้ปลาคาร์ฟใช่ไหมไม่ใช่ตัวนี้ โอ้ยนี่ก็ดิ้นเก่ง มา ฮึบ อันนี้พอตามทันแฮะ ตัวอะไรวะเนี่ย เรารอรอสักหน่อยแล้วก็ขึ้นตามเขา เรนโบว์เท้า ปลาเท้า ทำไมเล่นไปเล่นมาเริ่มหิววะเนี่ย เฮ้ยไอตัวนี้ยังไง ตรงตีงด้วยนะตัวเนี้ย อ้าว กำลังจะว่ายากเลย ง่ายเฉย ปลาคาร์ฟสองตัวโอเค ตอนนี้กิ่งไม้เราสามร้อยกว่าอันแล้วนะ ปลาปักเป้า น่ารัก ดูหน้าเหมือน คุณครูในสปอนบ๊อบเลยนะ ที่เป็นบักปลาปักเป้าอ่ะ ปักเป้า สรุปปักเป้าง่ายสุดบ่อนี้ เฮ้ย เฮ้ยอันนี้ขึ้นตามเขาเลย ฮึบฮึบฮึบ แล้วก็รอหน่อยขึ้นตามฮึบฮึบฮึบโอเค เริ่มเซียน มา อันนี้ช้าแฮะ ถ้าช้างี้น่าจะเป็นปลาพระอาทิตย์ เห็นความต่างชัดเจนมากเลยนะ แต่ละตัวของบ่อเนี่ย อ่า เป๋าเต็มยัง เดี๋ยวตอนนี้มีดิ้นด้วยว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวตัวอะไรปลาคาปะโอเคครบถ้วน แล้วก็พาน้องป๊อปปี้กลับไปดูพวก เมล็ดพันธุ์ไม่ใช่เมล็ดพันธุ์ต้นอ่อนกันดีกว่า อ้าว ดูเหมือนว่าตอนนี้เรือของเธอนั้นค่อนข้างที่จะเล็กเกินไปนะ บางทีเธออาจจะขอให้กูสตาฟนั้นช่วยทำให้มันใหญ่ขึ้น มากูสตาฟ ช่วยหน่อยครับ โหนี่เธอกลับมาหาสัตว์เลื้อยคลานที่น่าหลงใหลคนนี้งั้นเหรอ โอ้นี่เธอต้องการเรือที่ใหญ่กว่านี้งั้นเหรออืมแต่ว่าฉันไม่ค่อยรับคำขอของใครซะด้วยสิ แต่ คงเป็นข้อยกเว้นสำหรับเธอนะ ความเอื้ออาทรของฉันนั้นไม่มีขอบเขตอยู่แล้ว อืมลองให้สิ่งของต่างๆที่อาร์ติสต้องการซะสิแล้วเขาจะสรรสร้างชีวิตขึ้นมาเป็น masterpiece อ่าต้องการไม้ร้อยอันซึ่งเรามีห้าร้อยกันก็จัดไปครับ make bigger boat หนึ่งร้อย อืมใช่ใช่ฉันควรที่จะทำมันให้เป็นแบบนี้เยี่ยมมากเอาละตอนนี้เกือบจะเป็นเรือแล้วแต่ว่านี่มันยังไม่ใช่เรือไม่นะฉันทำมันอีกแล้วการรวมกันระหว่างฟังก์ชันแล้วก็รูปร่างเธอต้องการเรือใช่หรือเปล่างั้นฉันจะทำให้มันยิ่งใหญ่กว่าเรือนั่นอีกเธอสามารถขอบคุณฉันทีหลังได้นะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ดีกว่า ไปพาป๊อปปี้ไปเธอรอนานแล้ว ได้เรือมา เดี๋ยวนะไม่ใช่เรือใบไม้อีกต่อไปเป็นเรือไม้อย่างนี้เลย จัดไปครับ มี quest อีก ขอดูกันหน่อยแล้วกันนะ อืมเธอรู้ไหมในขณะที่ฉันกำลังสร้างเรือของเธออยู่สิ่งหนึ่งที่ฉันไม่ได้คำนึงถึงเลยก็คือเรื่องของ speed นะ ถ้าเธอเอา อุปกรณ์มาให้ฉันแล้วก็เดี๋ยวฉันจะทำให้มันดีขึ้นเอง แล้วก็พูดให้มันเคลียร์แล้วกันนะมันไม่มีปัญหาอะไรเลยกับดีไซน์ของฉันเข้าใจไหมซึ่งน้ำตาของฉันซึมออกมาทุกครั้งที่เห็นเธอนั้นใช้ไม้พายพายไปอย่างช้าๆ ใครก็ตามที่พูดว่าสิ่งนี้มันสมบูรณ์แบบแล้วไม่สามารถพัฒนาให้มันสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นได้หรอกดังนั้นคราฟตี้เก็กโคคนนี้นั้นจะทำให้มันดีขึ้นกว่านี้เองไปเอาของมาให้ฉันมากกว่านี้อีก อือหือ เดี๋ยวนะพี่ต้องการอะไรอะ อัปเกรด boat ใช้เรือสองร้อยจัดไปใช่นี่แหละคือตั๋วยังไงล่ะทุกๆชิ้นของแผ่นไม้มันก็เหมือนกับทุกๆผลของแปรงสีฟันที่กำลังขัดเกลาวิญญาณของฉันอยู่ ตอนนี้เรือของคุณเร็วขึ้นอีกแล้ว ยังอัปเกรดได้อีกอะลองดูสิ โอเคตอนนี้พอใจหรือยัง แน่นอนว่าเธอควรที่จะพอใจแล้วไม่มีอะไรหยุดเธอได้แล้วตอนนี้ยกเว้นแต่ว่าบางทีอาจจะเป็นเรือที่เร็วกว่าเดิม พี่จะอัปเกรดให้มันเร็วถึงไหนเนี่ย ศิลปะของฉันนั้นถูกจำกัดโดยวิทยาศาสตร์เท่านั้นดังนั้นลองไปนำวิทยาศาสตร์มาให้ฉันมากกว่านี้อีกสิถ้าเธอต้องการงานศิลปะที่มันมากกว่านี้ซึ่งวิทยาศาสตร์ที่ฉันหมายถึงก็คือแผ่นไม้นั่นแหละ อืม ใช้เท่าไหร่ห้าร้อยจัดไปครับโอ้โหนี่แหละสิ่งที่ฉันต้องการเอาละถอยไปฉันไม่อยากจะรับผิดชอบว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อฉันกำลังสรรสร้างผลงานยังไงล่ะ <laughs> ตอนนี้เรือของคุณเร็วขึ้นอีก หมดยัง โอเคหมดละ อืมค่อนข้างดีเลยนะเนี่ยค่อนข้างดีถ้าเธอไม่ใส่ใจเรื่องการตกแต่งแล้วก็ก็คงไม่เป็นไรหรอกดูเหมือนว่าผลประกอบการของฉันน่าจะโตขึ้นมากเลยนะแล้วก็เหมือนฉันมองเห็นตอนจบของเรื่องนี้แล้วซึ่งตอนจบนั้นเป็นแผ่นไม้ยังไงล่ะเราสามารถมีแมกนัมโอปุสของเราได้นะดูสิ แปดร้อยโอเคพักก่อน เรือพี่ก็จะเร็วเกินไปละ มา ป๊อปปี้ขอโทษที่ให้รอครับ ว้าวกุสตาฟนั้นรู้วิธีการใช้ค้อนของเขาได้ดีเลยนะเนี่ยตอนนี้เรือของเธอนั้นใหญ่ขึ้นแล้วก็สวยขึ้นอีก โอเคตอนนี้ฉันพร้อมแล้วแล้วก็ถ้าเธอพร้อมก็คงเออ หายใจเข้าลึกอย่าร้อง อ้าวเจ๊แกกลัวน้ำใช่ไหมเจ๊แกว่ายน้ำไม่เป็น อ่างั้นไปด้วยกันไหมครับ อ่าไปด้วยกันแล้ว เฮ้ยน่ารักดูดิ น้องบ๊อบปี้ เราต้องพาเขาไปดูเมล็ดพันธุ์ต่างๆตามเกาะนะครับไป อ้าวเขาเดินไปเองเลย ยังไงดีป๊อปปี้ โหดูเหมือนว่ามันจะไม่แย่มากนะขอบคุณที่พาฉันมาส่งนะแคสซี่เอาละตอนนี้เดี๋ยวดูซิว่าตอนนี้เรามีอะไรบ้างที่นี่โหนี่มันไม่ช่วยอะไรเลยนะเนี่ยไกอานั้นจะกลับมารุ่งโรจน์อีกครั้งหนึ่งเมื่อเมล็ดพันธุ์นั้นกลับมาเติบโตซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่ามันจะตรงข้ามกับคำว่าเติบโตเลยนะ เออฉันขอโทษที่ต้องขอแบบนี้นะแต่ว่า ฉันอยากจะได้ แผ่นไม้มาเยอะๆเลยเพื่อสร้างสรรค์ผลงานแล้วก็อาหารด้วยเพื่อพลังงานนะนะ ถ้าไม่ว่าอะไร จัดไปดีครับ ต้องเอาเฟโจมาให้ มิสป๊อปปี้นะครับผมโอเค เฟโจเฟโจ เฟโจเราเคยปลูกใช่ไหมแต่เราโละไปแล้วนี่หว่า ปลูกอีกได้ปะ ไปเรากลับไปที่ เขาเรียกว่าอะไรเกาะแรกๆไปปลูกเฟโจกันดีกว่า แล้วก็เอาปลาไปส่ง เจลบีนด้วย มาเจลลี่บีน ปลาปลามาส่งครับผม give item หนึ่ง quest เสร็จแล้ว give item ต่อ อ่า เออนี่เธอตกปลามาได้แล้วงั้นเหรอไหนดูซิ เหมือนจะมีแต่ปลาคาร์ฟไซส์ปกติอะนะไม่มีแบบตัวใหญ่บ้างเลยแหละ แต่ว่ามันก็คุ้มค่าแล้วอะนะฮ่าฮ่าฮ่า เธอช่างก้าวกระโดดเกินไปแล้วเจ้าหนูเอาละเดี๋ยวตอนนี้ฉันจะทำอาหารสำหรับ challenge ของเธอครั้งต่อไปแล้วกันนะแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะเกี่ยวกับแซม ฉันเคยพยายามที่จะตกเขาขึ้นมากินอยู่หลายครั้งอะนะแต่ว่าตอนนี้ฉันไม่สนใจอีกแล้ว <laughs> รอดตัวไปนะแซมแต่ไม่น่าตกแซมได้ปะตัวบัลเริ่มเลยมาส่งต่อ อ๋อแล้วเมื่อกี้เราส่งไปครบแล้วนี่หว่าเป็นปลากัดสองตัวแล้วก็ อะไรนะปลาคาร์ฟสองตัว มา fishing tour เจ็ด โหพร้อมแล้วหรือยังสำหรับการทดสอบครั้งต่อไปอะนะตอนนี้เจลลี่บีนจะไม่อ่อนข้อให้เธออีกแล้วครั้งนี้ฉันอยากให้เธอตกสองแซลมอนแล้วก็สองซาเขาเรียกว่าอะไรนะซาลาแมนเดอร์ขึ้นมาพวกมันช่างน่ารักอะนะแล้วก็ไม่ค่อยใจกล้าเท่าไหร่ ก็คือเป็นปลาที่ขี้ขลาดสักหน่อยอ่ะฮะ เราให้ได้เลยปะ อ๋อเหลือแซลมอนตัวหนึ่งโอเค เราต้องเดี๋ยวนะ บุกเฟโจโอเคโอเค กลับไปเคลียร์พื้นที่ก่อนแล้วก็ลูน่ามี quest อีกแล้ว เราเคลียร์ ต้นองุ่นทิ้งแล้วกันนะ มา เคลียร์หนึ่ง เคลียร์สอง แล้วก็เคลียร์สามโอเค แล้วก็ปลูกเฟโจ เจ็ดร้อยต้นใหญ่ปะ มันกินพื้นที่ไหมไม่กินเท่าไหร่ หนึ่งต้องการห้าอัน สอง ปะโละอันสีแดงทิ้งสักสองสามอันแล้วกันนะ อ่าแล้วก็ปลูกอีกอันหนึ่ง จะได้ จะได้มาเก็บแค่สองรอบพอ เสร็จแล้วไปตกแซลมอนเพิ่มเดี๋ยวรับ quest ลูน่าก่อนแล้วกันเคลียร์ของในกระเป๋าด้วย มา ลูน่าครับขายของนะครับ ของครับ ตังแม่งจะสามหมื่นอยู่แล้วโอ้ย มาลูน่า กุสตาฟนั้นเป็นช่างไม้พรสวรรค์นะนะแล้วก็ดูเหมือนว่าตอนนี้เขาจะไม่เป็นไร ฉันมั่นใจว่าเธอคงไม่ว่าอะไรถ้า ฉันอยากจะให้เธอไปทำความสะอาดเศษซากในแถวดินแดนของเขาหน่อยได้หรือเปล่า โอ้แล้วก็ตอนนี้เธอให้ Capybara นั้นทำงานให้เธอหรือยังถ้าเธอยังแล้วก็เธอควรนะ มันไม่มีอะไรผิดพลาดที่จะขอความช่วยเหลือจากพวกเขา เออผม ให้พวกเขาช่วยมานานแล้วครับ ตอนนี้ตังจะสามหมื่นนะครับเป็นเจ้าสัวของที่นี่ไปแล้วไป เดี๋ยวนะเฟโจน่าจะโตแล้วปะ อ่ะเดี๋ยวค่อยกลับมาแล้วกัน กลับไปตกแซลมอนแล้วก็ จบ part กันดีกว่า น้องก็รออยู่ที่เกาะนี้สินะโอเค ไม้ก็จะจะพันอันแล้วนะ กูตาก็ยังมี quest อีกอะเนี่ย อ๋อ quest ของเขาอัพเรือไง ครั้งสุดท้าย แปดร้อยจะไป อันนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วอะนะเธอคิดไหมว่ามันยากแค่ไหนที่จะคอยคงความอัจฉริยะไว้ในหัวกะโหลกที่แสนงดงามนี้เอาละเอาไม้มาให้ฉัน มันจบแล้วตอนนี้ฉันสลักผลงานภายภายใต้ชื่อของฉัน แล้วก็ในที่สุดมันก็มาถึงจุดจบสักที มันเป็นอีกหนึ่ง achievement ของฉันเลยนะเนี่ยเป็นเรือที่เร็วที่สุดสำหรับเธอ แล้วก็ทุกคนชนะแต่ว่า ฉันเลยแหละผู้ชนะที่แท้จริง ได้เรือที่เร็วกว่าเดิมมากๆโอเคอันนี้น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายละ คนที่ respect งาน art เกี่ยวกับงานไม้แบบเธอนะฉันจะแบ่งปันพื้นที่ในหัวใจของฉันให้เธอโดยเฉพาะเลยทำได้ดีมากแคสซี่ โอเค มาไวไปไวคนนี้ ด้วยความที่เรามีไม้เยอะด้วยละมั้ง quest ก็เลยแบบเสร็จรัวๆขอบคุณครับกุสตาฟ พวกอัปเกรดเรือให้เราแบบสุดโต่งจริงว่ะดูดิ เรือโคตรไว แล้วก็ตกแซลมอนตัวสุดท้ายมา อันนี้อะไรอ่ะ เดี๋ยวนะอันนี้มัน อ่าจำไม่ได้ จำชื่อไม่ได้เฉย อ่ะเชิงไปเชิงไป แซลมอนจ๋า โอ้ย ค่อยๆค่อยๆ แน่ตรงตีน ใจเย็นนะ อยู่นิ่งๆไอ้ตัวนี้ขึ้นลงแล้วมันก็หยุดพักหนึ่ง อ่ะเนี่ยหยุดละโอเคแล้วก็ขึ้นลงต่อ ชีวิต หยุดโอเค แล้วขึ้นลง โอเคแซลมอน เดี๋ยวนะเราต้องการแซลมอนใช่ไหมโอเคครบแล้ว มาหาที่จอดดีกว่า สลับปิด part อยู่กับกูสตาฟดีกว่า พ่อหนุ่มนี่ใจดี โอเคก็สำหรับ Luna Fishing Garden ใน part ที่สี่นี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ part หน้าสวัสดีครับผม มาอยู่กับ สุดยอดนักสร้างสรรค์ผลงานงานไม้กุสตาฟนะครับผมไปะ